กรณีพิพาทอินโดจีน-ฝรั่งเศส พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ไทยที่สะเทือนทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หลังฝรั่งเศสยึดครองลาวและกัมพูชาในยุคล่าอาณานิคม รัฐบาลไทยได้ขอให้ปรับปรุงเส้นเขตแดนให้ยุติธรรมตามหลักสากล แต่ฝรั่งเศสไม่ยอม กลับส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม ทำให้ไทยตัดสินใจเตรียมรบเพื่อปกป้องอธิปไตยและแผ่นดินเกิด ไทยจัดกำลังทัพขนาดใหญ่ ทั้งกองทัพบูรพา อีสาน พายัพ และกองพลต่างๆ เปิดฉากรบเต็มรูปแบบ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ หนึ่งในวีรกรรมที่โด่งดังที่สุดคือ การรบที่ห้วยยาง ที่กองพันทหารราบที่สาม พระนคร ต่อสู้กับทหารฝรั่งเศสอย่างกล้าหาญ จนได้รับชัยชนะ และได้สมญานามว่า กองพันทหารเสือฝรั่งเศสโต้กลับด้วยการส่งเครื่องบินห้าลำมาทิ้งระเบิดนครพนม แต่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินขับไล่ขึ้นต่อสู้ จนศัตรูต้องล่าถอย ต่อมากองทัพไทยรุกเข้าไปในดินแดนลาวและเขมร ยึดได้หลายเมืองสำคัญ เช่น จำปาศักดิ์ ศรีโสภณ พระตะบอง และเชียงฮ่อน จุดเดือดที่สุดคือยุทธนาวีเกาะช้าง ราชนาวีไทยต้องเผชิญกับกองเรือฝรั่งเศสที่มีกำลังเหนือกว่า แต่ทหารไทยต่อสู้อย่างกล้าหาญจนศัตรูไม่สามารถบุกเข้ามาได้ สุดท้ายญี่ปุ่นเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ทั้งสองฝ่ายลงนามหยุดยิงที่ไซ่ง่อน ต่อมาไทยได้รับคืนดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งรวมถึงหลวงพระบาง จำปาสัก พระตะบอง และศรีโสภณ นี่คือสงครามที่พิสูจน์ว่าคนไทยอาจจะไม่มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด แต่ไทยเรามีหัวใจนักสู้ที่ไม่แพ้ใครเลย เรียบเรียงจากเว็บไซต์ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์